สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกาย-ฮารุอยากมีลูกอีกถึงขนาดยอมให้ทำแบบนี้ถือเป็นครอบครัวที่น่ารักและมีแต่เสียงหัวเราะสำหรับครอบครัวของกาย รัชชานนท์และฮารุ สุประกอบกับทายาท3กุมารที่เป็นขวัญใจของใครหลายคนล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถามว่าอยากมีลูกอีกคนฮารุตอบว่าหนูอยากหนูขายไอเดียไปแล้วผู้ชายไม่ซื้อพร้อมหัวเราะกายตอบว่าผมทำหมันไปแล้วจะให้แก้หมันแก้หมันแล้วจะให้ทำอีกผมบอกเขาว่าถ้าอยากมีรับมาเลี้ยงก็ได้คนบนโลกใบนี้ที่เขาไม่มีโอกาสก็เยอะแยะรับมาเลี้ยงเหมือนลูกเราเลยก็ได้เขาผ่ามา3คนแล้วมีลูกหัวปีท้ายปีถึง3คนดูท่าจะยังไม่พอล่าสุดฮารุ สุประกอบโพสต์ทำนองว่าอยากได้ลูกเพิ่มอีกงานนี้กาย รัชชานนท์ สุประกอบก็เปิดใจว่าจริงๆถ้ายังไม่ได้ทำหมันผมบอกเลยนะว่ามีอีกคนแน่นอนแต่ตอนนี้ทำหมันแล้วก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีหรือจะทำอย่างที่เคยเล่าให้ฟังคือรับเด็กมาเลี้ยงแต่ก็ต้องดูค่าใช้จ่ายอีกเด็กคนหนึ่งค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วถ้าเรารับมาทุกอย่างก็ต้องเหมือนลูกของเราเป๊ะถามว่าแก้หมันได้ไหมปกติเวลาคนทำหมันเขาผูกแต่ของกายตัดท่อเลยแต่ถามว่าแก้ได้ไหมก็แก้ได้แต่ถามว่าจะทำไหมไม่ทำครับเพราะว่ากายเอาลูกคนอื่นที่ไม่ได้มีโอกาสโตในสังคมและครอบครัวที่อบอุ่นเอาเข้ามาเลี้ยงดีกว่าถามว่าไม่ติดเลี้ยงลูกคนอื่นเพราะรักเหมือนลูกเจ้าตัวตอบว่าครับแต่ในสังคมไทยอาจจะมองว่าลูกของเราเลือดของเราจะรักมากกว่าแต่สำหรับความคิดผมว่าไม่จริงเราเอาใครมาเลี้ยงถ้าเรารักเขาก็เหมือนกันกับลูกแหละครับล่าสุดไม่ได้มีแค่3แต่ได้เบบีตัวน้อยๆมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่าเพิ่งตกใจและงงงวยสงสัยว่าสาวฮารุยามากุชิภรรยาไซมินิของคุณพ่อไปป่องท้องลูกคนที่4ตอนไหนเพราะเจ้าตัวน้อยๆที่เพิ่งลืมตาดูโลกมานั้นไม่ได้เกิดจากครรภ์ของสาวฮารุแต่เป็นบุตรของพี่เลี้ยงของลูกๆทั้ง3ของเขาและเธอนามว่านุกนั่นเองงานนี้ทำเอาหนุ่มกายโพสต์ภาพและร่ายยาวเป็นหางว่าวผ่านอินสตาแกรมถึงที่มาที่ไปของเด็กชายตัวน้อยสมาชิกใหม่ได้ความโดยรวมประมาณว่าหญิงสาวในภาพเป็นพี่เลี้ยงคนแรกของน้องคิรินลูกชายคนโตของเขาและภรรยาที่โทรกลับมาขอทำงานเมื่อราวๆ6เดือนก่อนหลังจากลาออกไปดูแลแม่ที่ป่วยครั้นแม่เสียก็ได้ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างและรู้ว่าตั้งครรภ์หลังเลิกรากับสามีจึงติดต่อกลับมาขอความช่วยเหลือเพราะทำงานหนักไม่ไหวกายและฮารุดีใจไปรับหญิงสาวมาจากพัทยาพร้อมให้ทำงานในหน้าที่เดิมจนในเวลานี้นุกได้คลอดลูกชายแล้วโดยหนุ่มกายเซ็นรับประดุจเป็นพ่อแท้ๆท้ายแคปชั่นใต้ภาพหนุ่มกายบรรยายว่าทั้งตนเองและฮารุขอต้อนรับเด็กชายสรันเข้าสู่ครอบครัวเป็นเพื่อนเล่นกับ3ยอดกุมารลูกแท้ๆของเขาและเธองานนี้ทำเอาเพื่อนฝูงและชาวโซเชียลเข้ามาร่วมแสดงความยินดีชื่นชมกาย-ฮารุกันยกใหญ่ เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีไปกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ